เอาล่ะ ทะเลทะโหลฮัลโหลสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Anime Dungeon Fighter นั่นเองนะ map นี้ตอนแรกพี่คิดไว้ว่าจะเล่นก่อน map Anime Last Stand แต่เผอิญครับ ติด map Anime Last Stand อยู่ช่วงนี้ อันนี้เพิ่งจะมีเวลาว่างมาเล่นนะ ก็ขออภัยด้วยนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบ map นี้นะครับ ฝากกันกดไลค์ไว้ก่อนเลยก็จะขอบคุณมากๆ ร้าน EZCRY Store ร้านรับฟาร์มสุดแจ่มและจำหน่าย ID ไก่ตันสุดคุ้ม ใช้บริการลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ พี่เนี่ยไม่เคยเล่น map นี้มาก่อนเลยนะคุณผู้ชมแล้วก็ไม่เคยดูคนอื่นเล่นมาก่อนเลย ฉะนั้นนี่คือครั้งแรกของพี่เลย ก็โอเคเดี๋ยวขอศึกษาด้านเมนูก่อนละกันนะ เมนูมีด้านซ้ายด้านขวาโคตรเยอะ โอเค ด้านซ้ายมี Equipment นะครับ ก็คืออุปกรณ์สวมใส่ของเรานั่นแหละ เหมือนจะมีอาวุธให้เลือก 3 ประเภทนะ อันนี้เป็นหมัดนะครับ เป็นดาบ เป็นปืน พี่จะ ใส่ดาบแล้วกันนะคุณผู้ชม เพราะว่ามันเฟี้ยวมาก ในเมื่อมันมีปืนกับดาบอะนะ เราก็ต้องใช้ 2 อย่างนี้อยู่แล้วนะคุณผู้ชม จะไปใช้หมัดทำไม หรือว่าหมัดมันดี อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะ ถ้าคนดูบอกว่าหมัดมันดีเดี๋ยวพี่ก็จะเล่นหมัดให้ดูเนาะ โอเค อันนี้เป็น skill นะครับคุณผู้ชม ก็จะแยกเป็น 3 แบบ มี sword มี glove มี pistol นะครับ ก็คือ 3 อาวุธนั่นแหละ โอเค อันนี้ก็ช่างมัน เพราะว่าเหมือนมันจะใช้ระบบ Mastery นะครับ ซึ่งเราเนี่ยยังไม่มีนะครับคุณผู้ชม มันจะปลดล็อกเพื่อเอา skill อะเนาะ เออใช้ได้ skill เดียวตอนนี้นะฮะ skill นี้ อุ้ย skill นี้มันเดี๋ยวนะ คุ้นคุ้น <laughs> Lion Song <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นนะ skill ดูไปแล้วนะครับ ต่อไปเป็นฮีโร่อันนี้เราไม่มีนะคุณผู้ชมไม่รู้ว่ายังไงบ้าง ส่วนตรงนี้more มี gameplay มี AFK มี item มีเมล มี title นะครับ gameplay อันนี้เหมือนจะเป็นเกมแยกเนาะ AFK ก็คือ AFK นะครับ เดี๋ยวดูดิโอ้จะได้เป็น coin เป็น gem เป็น XP เป็น Mastery เป็น Extra นะครับ ถ้าใช้พรีเมียมมันก็จะบวกไปด้วย VIP ก็จะบวกไปด้วยประมาณนั้น โอเคออก โอเค มาแล้ว โลกนี้คนเยอะมาก โอเค เมื่อกี้เราดูที่ more ใช่ไหมอันนี้เป็น item นะครับคุณผู้ชม item เราไม่มีอะไรเลย อย่างที่บอกไม่เคยเล่น อีเมลก็ไม่มีนะฮะ title ก็ยังไม่มีนะฮะคุณผู้ชมประมาณนั้น ส่วนด้านขวาก็จะมีตรงนี้มี season pass นะครับคุณผู้ชมอันนี้เป็น season 2แล้วก็ข้ามไป อันนี้ shop นะครับ shop ก็เป็นของที่ต้องเติมมานะ ทั่วไปนะครับคุณผู้ชม premium pass VIP นู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับคุณผู้ชมนี่เยอะแยะเลย ตรงนี้มีให้ใส่โค้ดนะครับ ซึ่งใช่พี่ได้หาโค้ดมาเรียบร้อยแล้วนะ โค้ดก็มีค่อนข้างเยอะ เดี๋ยวพี่จะแปะโค้ดไว้ให้นะครับ ตรง description นะ ทุกคนก็เอาโค้ดไปใส่ได้เลยนะครับ โอเคครับ ใส่โค้ดไปหมดแล้ว โค้ดมีไม่กี่โค้ดเองนะคุณผู้ชม 4-5 โค้ดเองก็เรียบร้อยแล้วนะฮะ ต่อไปครับเป็นเมนู quest นะครับ ก็เป็น quest ปกติ quest daily quest week quest world นะครับ starter pack นะครับ อันนี้ซื้อได้ มือใหม่ซื้อได้นะฮะ ต่อไปครับเป็น cosmetic เหรอ อันนี้พวก skin นะคุณผู้ชม เนาะ summon ครับอันนี้คืออะไรเอ่ย summon ก็คือ summon นั่นแหละนะฮะเรามีอยู่1,600 summon เลยดีไหม เป็นผลปีศาจนะฮะก็ลุยเลยดีกว่าไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าแต่ลองดูนะครับเผื่อจะได้ของดีเพราะว่าอันนี้มัน 0.25% นะครับคุณผู้ชมไม่รู้ว่าผลอะไรแต่สุ่มก่อนละกัน ถ้าสุ่ม10ครั้งก็จะเสีย 3,000 เราสุ่มได้แค่ไม่กี่ครั้งนะครับ โอเคสุ่มครั้งละอันละกัน ฮึบ Sand Fruit โอเคสุ่มต่อ ผมอยากได้ของที่มันหายากเฉยๆนะคุณผู้ชมอย่างเช่นแบบ Legendary พวกนี้นะอยากได้ของหายากเฉยๆนะไม่มีอะไรเลย ฮึบ Sand Fruit มารัวๆเรียงๆครับ โอ้ Ice Fruit ดีหรือเปล่าไม่รู้ สุ่มต่อ <laughs> โอ้ Fog Fruit Legendary โอเคผมคิดว่าระดับ Legendary ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับเพราะว่าสุ่มต่อไม่ได้แล้วนั่นแหละเดี๋ยวนะเสียงเพลง ได้ข่าวว่าปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ โอเคเราได้มาเป็นผลอันนี้นะครับซึ่งพี่ก็จะใช้ผลนี้แหละเพราะว่ามันหายากสุดแล้วในนี้ที่เราสุ่มได้ใช้เลยแล้วกันนะฮะคุณผู้ชม ใช้ไปแล้วนะครับโอ้เท่ว่ะโคตรเท่โคตรหลีเท่เลยนะใช้ได้อันนี้ hero summon นะครับเราต้องเลเวล30ก่อนตอนนี้สุ่มไม่ได้นะคุณผู้ชมออกมาเลยแล้วกัน summon เสร็จแล้วนะเรียบร้อยเราได้เป็นผลจิ้งจอกแล้วนะคุณผู้ชมค่อนข้างจะเท่อันนี้ teleport เลือกได้ใช่ไหมว่าจะไปไหนบ้างโอเค ดีดีดีเดี๋ยวเราทำตาม quest ที่มันบอกก่อนนะครับนี่มันให้ไปตรงนี้ Final Valley เหรอมี quest ตรงนี้ครับ Main Quest อันนี้ Solo Leveling เหรอมีให้เล่นด้วยน่าจะใช่นะเดี๋ยวผมจะทำแถวนี้ก่อนโอ้อันนี้ถ้าสำเร็จนะครับได้ gem 200ก็คือให้เราผ่านด่านตรงนี้นั่นแหละแต่เดี๋ยวขอตรงนี้ <laughs> อยากรู้ว่าคืออะไร คือผมก็ค่อนข้างที่จะเป็น แฟน เมะเรื่องนี้ประมาณหนึ่งนะฮะ นี่ title ดูซิ มีฉายาอะไรบ้างก็ประมาณนี้นะฮะคุณผู้ชม เราต้องเล่นไปก่อน ถึงจะรับพวกฉายาที่มันหายากแบบนั้นได้อันนี้ก็ต้องมีอันนี้เพื่อสุ่มนะครับเดี๋ยวมาสุ่มเลยก็ได้เรามีอยู่ 3,000 สุ่มตู้แรกก่อน ตู้แรก auto hatch auto ไม่ได้ด้วยโอเคสุ่มเลยแล้วกัน โอเคน่าจะเกลือ อู้เท่อยู่ สุ่มให้หมด รู้สึกว่าเค็ม รู้สึกว่าเค็มอยู่นะ เค็มอยู่นะมันได้ของเดิมอ่ะผู้ชม อันนี้มันน่าจะออกยากอ่ะ 4% กับ 2% เลยนะครับ ออกยากจัด ยังไงเรายังไม่สามารถไปสุ่มตู้นี้ได้เนาะก็ต้องสุ่มตู้นี้ไปก่อนนั่นแหละสุ่มไป ยาวๆ จนกว่าจะได้ของดี และมีแค่ดาบด้วยนะคุณผู้ชมไม่มีปงไม่มีปืนเลย โอ้โหเค็มๆ เหลือเท่าไหร่แล้ว เหลือ200ครั้งสุดท้ายครับคุณผู้ชมสุดท้ายแล้วหมดแล้วนะฮะ จะเกลือไหม เหมือนเดิมคุณผู้ชมเกลือฮะ Equipment ก็ต้องใส่ไปเลยอันนี้แหละ อันอื่นก็คงไม่ได้แล้วอ่ะคุณผู้ชมเพราะผมเกลือก็แต่เสียงเพลงมันขึ้นตลอดเลยฮะ เบางี้เลยแล้วกันน่าจะง่ายสุดนะฮะ <laughs> ไป ลุยดีกว่าคุณผู้ชมครับมันวิ่งได้เร็วแค่นี้เหรออันนี้เล่นได้นะครับคุณผู้ชม จะลองเล่นดู wave 1มีของให้ประมาณนี้ Magic Beat เราจะเล่นได้เหรอแบบว่าเราจะไหวเหรอคุณผู้ชม <laughs> มาปุ๊บก็คือแบบเล่นอีเวนต์เลยนะครับเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนไม่รู้ว่าจะเล่นไหวหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้มันเป็นอีเวนต์ Solo Leveling อยู่ก็จะพยายามไอ้นี่แล้วกันนะ เดี๋ยวนั้นมันสลับยังไงเอ่ยพลังอ๋อสลับอย่างนี้กดตัว A เพื่อสลับ โอเคอันนี้ skill อู้ skill ผลจิ้งจอกถ้าสลับเป็นอย่างนี้ล่ะ โอ้โอเค โคตรดีเลยนี่ว่า ดาบโคตรดีเลยนี่ว่าคุณผู้ชม เนทกดตัว Q นะครับ โอเคตายหมด ฮึบ โอเคชิวๆ โหแล้วมาเยอะกว่าเดิม มา ฮึบ ตายหมด ฮึบนี่โหสลับไปมาใช้กันได้นะครับโอเคเยี่ยม สลับโห cooldown โคตรนาน โอ้ my god cooldown นานจัด อันนี้ cooldown เสร็จก่อนแล้วอะ โอเคเรียบร้อย ยากอยู่นะ โอเค เลเวลขึ้นครับเป็นเลเวล2แล้ว ตีปกติก็ได้นะคุณผู้ชม เดินตีปกติไปเลย ฮึบ mastery ยังน้อยอยู่ด้วยนะคุณผู้ชมผลจิ้งจอก โอเค wave ที่7แล้ว cooldown นานมาก โอเค มาอีกมาเยอะจัด อ๋อมันตีปกติได้คุณผู้ชม โอ้ตีปกติค่อนข้างดีผมนึกว่ามันตีปกติไม่ได้นะฮะ เนี่ยตีปกติค่อนข้างดีเลย อุ้ย ของดีนะเนี่ย ตีปกติดีมากเลยอะ <laughs> ชอบ ตีปกติแล้วกัน ง่ายสุด ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเคเรียบร้อยหมดคือเอาจริงนะคุณผู้ชมผมเพิ่งสังเกตนะครับว่ามันมีเลเวลของผลปีศาจด้วยตอนนี้เป็นเลเวล8แล้วนะครับ ก็แสดงว่ามันจะดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ เมื่อเลเวล20ก็จะปลดล็อก skill นะครับคุณผู้ชมประมาณนั้น ก็น่าจะ work มาก ก็จะพยายามเล่นผลปีศาจไปก่อนเนาะ น่าจะดีมากนะฮะ โอเคใช้ง่ายด้วยผลนี้ ผลอื่นไม่รู้แต่ผลนี้ใช้ง่ายนะ ฮึบ ใกล้ตายแล้วฮะอีกนิดนึงโอเคเรียบร้อยตุยจ้าเกือบไหวนะคุณผู้ชมแต่ไม่ไหวอยู่ดีอันนี้เป็น quest นะครับมันมีตกใจอยู่โอเค รับของรางวัลได้ เรียบร้อย ตรงนี้เหมือนจะมีอะไรบางอย่างนะครับมันเขียนว่า free gift นะก็เป็นของรางวัลนั่นแหละ <laughs> เชิญเพื่อนนะครับอันนี้เลข7 login 7วันนั่นเองโอเครับได้ รับเลยดีกว่าตรงนี้ ได้เป็นทันจิโร่นะครับคุณผู้ชมมันใช้ได้เลยหรือเปล่าเอ่ยทันจิโร่ตรงฮีโร่ใช่ไหม ใช้ได้เลยนี่ทันจิโร่มาอยู่กับเราแล้วนะ <laughs> ดีดีไม่รู้ว่าช่วยอะไรบ้างนะครับแต่ว่ามันอยู่กับเราแล้วอันนี้ก็ ใส่ได้นะครับเป็น title ที่เพิ่งได้มาเมื่อกี้ของด่านนี้นั่นเองนะคุณผู้ชม skill อะไรปลดล็อกบ้างแล้วหรือยังเอ่ย เหมือนจะยังแฮะ skill ผลปีศาจก็มีแค่นี้แหละคุณผู้ชม3 skill นะครับแต่ก็อาจจะดีเนาะ ส่วนตรงนี้ล่ะเอ้ยอันนี้ up stat ได้ up อะไรดีใส่ damage ไปเลยดีไหมแบบแรงๆไปเลยก็น่าจะโอเคนะ ใส่ไปสัก20 damage attack เลย หมดเลยละกันเทแบบหมดหน้าตัก <laughs> ของจริงกลับออกไปก่อนนะคุณผู้ชมเพราะว่ามันมี quest ด้านนอกอยู่มันจะมี quest ด้านนอกอยู่นะ quest ที่ให้เราไปตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมอันนี้รับได้โอเคเล่นแบบ easy ก่อนละกันนะคุณผู้ชมในด่าน Final Valley นะครับ แบบ easy มีคนไป2คนเรากับหมอนี่นะเบคอนเหมือนกันเลยนะคุณผู้ชมไป let's go ด่านค่อนข้างกว้างนะเอาดี ฮึบโอ้ตัวบางมากเทียบกับเมื่อกี้คือตัวโคตรบาง คือแบบสบมบอกเลย โอ้ง่ายกว่าเมื่อกี้เยอะ เมื่อกี้ดูยากไปเลยหาเรื่องก่อนครับพวกนินจา เปิดก่อนได้ปูด โอเคเอ้ยทันจิโร่มันช่วยต่อยช่วยเตะด้วยนี่ดีดีเอ้ยมีด้านบนนี้ด้วยเหรอ โอเค กระโดดไปข่วน โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ auto fight ให้มันต่อสู้ให้เองได้เหรอ ก็ อ๋อโอเคนี่อ๋อมันต่อสู้ให้เองได้เว้ยคุณผู้ชม เดี๋ยวดูซิแจ่มเลยนะ มัน auto ได้แบบนี้ดีดีดี ชิวๆเลยครับอย่างนี้ แต่มันก็แปลกๆนิดนึงเนาะ แปลกเลยแหละ ไหนดูดิมันจะทำยังไงกับบอสตัวนี้ โอ้ดีนะเนี่ย auto ดีจัด <laughs> auto โคตรดีไม่ต้องเล่นเองก็ได้มั้ง สบายสบายเลยนี่แบบนี้แต่ว่ามันก็มีแบบนิดนึงเนาะ โอเค เดี๋ยวนะมันเล่นเองหมดเลยเหรอ นึกว่ามันจะเล่นเองให้หมดเลยตกใจ quest เสร็จแล้วโอเครับของรางวัลครับได้ gem คุณผู้ชม gem มี500แล้วตอนนี้ รับภารกิจต่อแล้วกันมันก็จะให้ของรางวัลอีกแล้วนะฮะคุณผู้ชมให้ลงแบบ normal ด่านเดิม ก็ถ้าด่านเดิมก็น่าจะใช้ auto ไปเลยเนาะง่ายดี โอเคถึงบอสแล้วคุณผู้ชมเดี๋ยวเวลา1 นาทีโอ้โหหลบ หลบก่อน และเลือดจังเยอะ ได้อยู่มั้ง กี่หลอดไว้เนี่ยเลือดมันเอาดีๆ ดูทรงแล้วอาจจะไม่ไหวนะคุณผู้ชมผมใกล้ตายแล้ว อุ้ยน่ากลัวจัดอุ้ยหลบหลบหลบ เสียงโคตรน่ากลัว โอเคเรียบร้อย ไม่ผ่านจริงด้วย เฮ้ยเดี๋ยว ยังเหลือเวลาอีกเหรอ สงสัยเมื่อกี้เน็ตหลุดไปนิดนึงมั้ง ยังมีเวลาอยู่นิดนึง10 วิ 10 วิ 10 วิ ไม่ทันคุณผู้ชม ไม่ทันนะฮะ โอ้เสียดาย <laughs> ไม่ไหวจริงคุณผู้ชมระดับ normal อาจจะยากไปเดี๋ยวต้องลงแบบ easy ไปก่อนเนาะน่าจะง่ายกว่าเดี๋ยวเอาใส่ของที่เราเพิ่ง drop มาก่อนแล้วกันequip best ได้เลยนี่หว่าไอเทมพวกนี้ EXP boost นะฮะคุณผู้ชมใช้เลยแล้วกันอันนี้เพิ่ม EXP ให้ฮีโร่อันนี้ boost เงิน ใช้หมดเลยเพื่อความว่องไวแล้วก็มีของให้สุ่มตรงนี้เดี๋ยวค่อยมาสุ่มแล้วกันเล่นไปก่อน โอเคครับผมลงไปได้ประมาณ2ด่านถ้วน <laughs> ที่มันเร็วประมาณนี้เพราะว่าผมคิดว่าจริงๆแล้วน่าจะไปลงอันนี้น่าจะดีกว่า เป็นอีเวนต์นะเนาะ Solo Leveling นะฮะลงอันเดิมน่าจะดีกว่าเนาะเดี๋ยวใส่ Equipment ก่อนนะครับเพิ่ง drop มาได้มาเป็นอันนี้ Beginner Necklace นะครับใส่เลย Equip Base ไปเลยนะฮะคุณผู้ชมแต่เอาจริงนะของพวกนี้เนี่ยมันย่อยได้ใช่ไหมอ๋อมัน sell ได้เนี่ยคุณผู้ชม sell ทิ้งโอ้ได้เงินเยอะอยู่นะ sell ทิ้งเลยฮะ โอเค sell เรียบร้อยให้มันเหลือแค่ของที่เราจะใช้ก็พอเนาะ อันนี้ sell ได้เนาะโอเค sell เพียงชั่วหน่อยแบบนี้กระเป๋าดูโล่งไปลุยในด่านนี้น่าจะดีกว่านะฮะแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาเงินมาสุ่ม อันละพันนี้ยังสุ่มไม่ได้หรอต้องเลเวล20ก่อน สุ่มได้แค่นี้ โอเคเดี๋ยวลองสุ่มดู เกลือเหมือนเดิม แต่จริงนะ ดาบพวกอาวุธแบบนี้เรายังไม่ได้ใช้เลยนะคุณผู้ชม คือยังใช้แค่ผลปีศาจในการฟาร์ม เดี๋ยวค่อยสุ่มทีเดียวแล้วกันไปลุยก่อนแล้วเสียงเพลงมาจากไหนวะเนี่ยงงมาก จำได้ปิดเสียงเพลงมาแล้วเดี๋ยวเปิด auto fight ไว้นะโอเคลุยผมจะลงตรงนี้ยาวๆเลยนะคุณผู้ชมให้ได้ของแบบเนี่ยของที่มันหายากๆไปเลยนะ ตอนนี้เราใส่ของแบบไหนอยู่ น่าจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ตอนนี้เรายังใส่ของยังไม่ค่อยดีเลยนะ โอเคครับ ผมปล่อยมัน AFK ไปสักพักหนึ่งนะคุณผู้ชมตอนนี้เลเวล 20 แล้ว แต่ว่า skill ผลปีศาจมันยังเลเวล 17 อยู่เลยนะ ก็ยังใช้ skill ที่ 2 ไม่ได้นะฮะ เดี๋ยวดูซิเลเวล 20 แล้วทำอะไรได้บ้าง เดี๋ยวอัพ stat ก่อนละกัน ผมจะลงไปเหมือนเดิมนะ ลงไปสัก 20 นะครับ ที่ Attack แล้วก็ลง Critical ไปสัก 10 แล้วกันนะคุณผู้ชม ไม่สิลงไป10 นี่แหละ แล้วก็ลง Attack ไปอีก 10 นะครับคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันเนาะ ผมเน้นโจมตีก่อน เพราะคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราตีมอนตายเลย มันก็จะไม่เจ็บ ใช่ครับ title มาดูซิปลดล็อกเพิ่มหรือเปล่าเอ่ย title อุ้ยปลดล็อกเพิ่มนะคุณผู้ชมเป็น E rank แล้วอะแต่ว่าใส่อันนี้น่าจะดีกว่านะครับ Solo Leveling เนาะอันนี้น่าจะเฟี้ยวกว่านะคุณผู้ชม โอเคโคตรเท่ โคตรเท่บวก damage อีก 100อ่ะบวกโคตรเยอะ แล้วเดี๋ยวจะมาสุ่มตรงนี้นะคุณผู้ชมสุ่มอัน 1,000 ได้แล้ว สุ่มได้ 10 ครั้งนะครับ เดี๋ยวดูซิของเหมือนกันหรือเปล่า ของไม่เหมือนกันแน่ๆเอาดี แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวสุ่มอันนี้ก่อนเพราะว่าอันนี้น่าจะดีกว่านะคุณผู้ชม สุ่มก่อนแล้วกัน ฮึบโอเค เกลือ โอเค เกลือไม่ต่างกันนะฮะ เดี๋ยวมาใส่ equipment ก่อนแล้วกัน โอ้ ตอนนี้เราก็ได้ของมาเยอะอยู่นะ แต่ว่าของมันก็ซ้ำๆกันนะคุณผู้ชม เลเวลมันอัพได้หรอ อ๋อ มันฟิวชั่นของได้นี่คุณผู้ชม ใส่ไปก่อนอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวฟิวชั่นของ นี้หรอ ฟิวชั่น มันก็จะอัพเพิ่ม โอเค งี้นี่เอง ก็เดี๋ยวขายก่อนแล้วกัน ถ้าขายจะได้เท่าไหร่ ได้เยอะกว่าไหม ผมว่าฟิวชั่นน่าจะดีกว่านะ ใส่ให้ผลปีศาจได้หรือเปล่า มันจะไม่ได้แฮะ ฟิวชั่นไม่ได้ครับ ผลปีศาจเป็นเลเวล1ฟิวชั่นไป อัปเกรดมาหน่อย อย่างน้อยก็เป็นถึง epic ก็น่าจะใช้ได้อยู่ เพราะว่าดวงเรามันก็ไม่ค่อยดีขนาดนั้นอยู่แล้ว โอเค ฟิวชั่น ไปแล้วใช่ไหมอันนี้ โอเค น่าจะเรียบร้อยแล้วนะฮะ บวก 12 แล้วนะครับคุณผู้ชม น่าจะดีขึ้นตามนั้นเลย ของหมดกระเป๋าแล้ว
A few moments later.
ผมเล่นไปเกือบจะ 4 ชั่วโมงแล้วนะครับ ตอนนี้เลเวล 25 แล้วนะครับ นี่ เดี๋ยวผมจะอัพเป็นไอ้นี่เหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเลย อัพ Attack นะฮะ <laughs> เน้นๆ คุณผู้ชม เพิ่มที่พลังโจมตีล้วนๆเลยนะฮะ แล้วก็ quest เหมือนจะเสร็จด้วยนะ quest รายสัปดาห์นะฮะ เสร็จไป quest หนึ่งได้เพชรมา1,000อ่ะ โอ้โห ตอนนี้เพชรมี1,500น่าสุ่มมาก season ได้ gem อีก100นะครับคุณผู้ชม โอเค มันเรียกว่า gem เนาะ ไม่ใช่เพชร <laughs> อันนี้อะไรเอ่ย skill มันก็ยังไม่ได้ปลดล็อกอะไรเพิ่มนะ ก็อันนี้ต้องรอเลเวลนะครับคุณผู้ชม เลเวล 40 ถึงจะปลดล็อก skill นี้ นั่นเองนะ ก็ยาวๆเนาะกว่าจะปลดล็อกนะครับ ยาวๆเลย น่าจะอีกนาน ซึ่งตอนเนี้ยเลเวล 26 อยู่เลย คือแบบตั้ง 4 ชั่วโมงแล้วอะเลเวล 26 อยู่เลยนะครับ คือมันอัพช้ามากจริงๆ ผลปีศาจนะครับ ใช้ผลไหนก็น่าจะต้องใช้ผลนั้นไปเลยอะอัพโคตรนาน <laughs> Equipment ล่ะ ตอนนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ ใส่สุดๆแล้วก็ใส่ได้แค่นี้ที่มันดีที่สุดแล้วนะก็คือมันเกลือประมาณหนึ่งเลยนะคุณผู้ชมของมันออกยากมากๆเอาดีๆเรามีเงินเหลืออยู่ 25,000 เอามาสุ่มอะไรดี น่าจะสุ่มเหมือนเดิมเนาะ 25,000 สุ่มเหมือนเดิมไปเลยละกันอยากได้อันนี้มากแต่โอกาสออกโคตรน้อยน่าจะออกยากจัดสุ่มอันนี้เลยละกันไปยาวๆมันต้องได้บ้างแล้วดีๆโอเคคุณผู้ชมผมสุ่มจนหมดแล้วนะฮะก็นั่นแหละ เกลือมากๆเลยนะคุณผู้ชมเกลือจัดแต่ว่าอย่างน้อยเราก็ได้ของดีอยู่นะแต่เดี๋ยวนะเสียงเพลงมันขยันเปิดมากเลยเปิดอัตโนมัติด้วยโอเคเดี๋ยวใส่ของใหม่ก่อนนะครับเป็นดาบระดับ epic นั่นเองคุณผู้ชมเพิ่ม Attack เยอะเลยนะเหมือนว่าถ้าได้ของซ้ำกัน3ชิ้นมันจะเอามาอัปเกรดได้นะดาบเราเป็นไงไหนดูซิ นี่ ดาบหล่อเท่อยู่นะ skill ก็เหมือนเดิมอ่ะคุณผู้ชม skill มันไม่ได้เปลี่ยนนะครับเพราะว่าผมแทบไม่ได้ใช้ดาบเลยนั่นแหละก็โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็ฝากกันกดไลค์ด้วยถ้าชอบมากๆฝากกันกด Subscribe ด้วยก็จะขอบคุณมากๆและใช่แล้วไปละจู้บ๊ายบายไปแล้วครับ